ทีนี้มาดูเรื่องชวนขนหัวลุกแต่เช้า 6:57 นาทีไม่เป็นไรฟ้าสางสว่างแล้วนะคะเล่าได้
อืม
ประตูรั้วเหล็กเหล็กหนักไหมหนัก
อ่ะ
คุณมันเปิดเอง
เออ
มีลมพัดก็จริงแต่รั้วเหล็กเนี่ยมันสวนทางลม
อืม
มันสวนเลนกับลมค่ะคุณผู้ชมดูพร้อมกันนะคะดูนะคะนี่เห็นไหมเปิดมาแล้ว เนี่ยเปิดแล้วค่ะ
อืม
แล้วคุณเห็นผ้าไหมมุมจอขวามือเนี่ย ทิศทางลมดูได้จากไหนดูได้จากผ้ามุมจอขวามือมันต้องไปซ้ายถูกป่ะถ้า
ใช่ค่ะ
เออ
เราดูจากจอนี้นะแต่ประตูทำไมมันเลื่อนมาขวา
สวนทางลม
พยายามมองให้เป็นวิทยาศาสตร์ได้ไหม
ได้ลองดิลองดู
ยังไงอะ
คืออาจจะลมพัดไปตีผนังแล้วมันก็ย้อนกลับมาทำให้ประตูเลื่อนมา
เออ
เหรอ
หรือเปล่าหรือยังไง
ลักษณะ
อ๋อเหรอ
ลักษณะลมหมุนหรือเปล่าลมหมุน
อ๋อเหรอแรงลมกับแรงเสียดทานแรงเสียดทานชนะแรงลมอะไร
เออ
แต่ประตูมันก็หนักนะคุณนะ
อย่างนี้เหรอ ยังไงอะ ไม่รู้แต่ว่าคนที่เอาภาพนี้คลิปนี้มาโพสต์เขาก็เชื่อในเรื่องของเฮ้ยมันมีพลังอะไรบางอย่างที่มันมองไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยค่ะเจ้าของบ้านเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เองเลยนะคะแล้วตั้งคำถามใครเปิดประตูบ้านฉัน
เออ
<laughs> เหตุการณ์เกิดวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาสักประมาณ
เออ
1:00 นนะคะเหตุการณ์เกิดที่ไหนที่ชัยนาทส่วนบ้านเลขที่ไม่ต้องถามไม่ได้บอกในสคริปต์
อืม เนี่ยมันขาดตรงนี้แหละฮะ
ใช่
เออ
คุณผู้ชมใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะหลักวิทยาศาสตร์ใครตอบคำถามได้บ้าง
อืม
นะคะเจ้าของบ้านไม่ได้บอก
เจ้าของบ้านกลัวคนจะไปแห่ไปดูไงก็เลยไม่ได้บอกมา
อ๋อไม่เป็นไร
อืม
ตีเอาจากแรงลมก็ได้งั้นน่ะ
หรือว่านับ
นับซี่เหรอ
ท่อนไม้ของรั้ว
โอ้มันก็ยากไป <laughs> เอาก็
<laughs>
เอา
มองให้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่เจ้าของบ้านเขาก็หวั่นๆว่าเอ๊ะมันเปิดได้ยังไงนะ
แล้วมันไปหยุดอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีอ่ะ
อืมนะฮะเอาก็ว่ากันไป
ค่ะ
นะครับ